สวัสดีครับ พวกเรา Coupleza กันนะครับ ผมดาร์คคิดนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Mu Online Server Global กันอีกแล้วนะครับ ก็มาถึงคิวของ Magic Gladiator กันบ้างนะครับ หลังจากทำการ Renewal นะครับซีซั่นสิบแปด part สอง รอบที่สองนะครับ ก็มีการปรับในส่วนของนี่เลย พลังต่อสู้หรือว่า Combat Power นะครับ ก็วันนี้นะครับ เราทำคลิปด้วยงบประมาณที่จำกัดเนาะก็จะมาพูดถึงตัว Magic Gladiator นะครับ ที่ ผมคิดว่ามันเป็นสายที่น่าเล่นที่สุดแล้วนะตอนนี้นะ นั่นก็คือสายเร็วนะครับ สายเร็วหลายคนก็จะถามมาว่าเอ้ยสายเร็วเนี่ยจะเล่นดาบมือเดียวถือสองข้าง หรือว่าดาบมือเดียวเอ้ยหรือว่าดาบสองมือกันดีนะครับ ส่วนตัวผมบอกเลยว่าถ้าใครงบน้อยนะฮะก็ สามารถที่จะ อัพ stat นะครับตามตัวนี้ได้เลยนะ ตัวนี้เนี่ยเราอัพแบบ สายเร็วนะครับ แต่ว่าถือดาบ สองมือนะครับ เริ่มต้นผมว่าดาบสองมือเนี่ยมันทำง่ายแล้วมันก็คุ้มสุดนะครับ มาดูอุปกรณ์สวมใส่กันก่อนนะครับ ของผมเนี่ยใส่เซต อ่าแอตแลนนะครับ ก็เป็นเซตขั้นที่เป็น Ancient นะครับอ่าผมจะใส่คู่กับเซต อ่า เซตวิสาดตำนานนะครับ ก็อันนี้เนี่ยมันจะใส่แค่สองชิ้นนะครับ ส่วนมือกับส่วนแหวนมันจะได้เบิ้ลนะครับ ผมเอาเบิ้ลเยอะนะครับ แล้วก็ตัวเซตของ Magic เองเนี่ย มันก็จะมีเบิ้ลอยู่แล้วอีกสิบห้านะครับ รวมกันมันก็จะเป็นเบิ้ลยี่สิบห้านะครับ ชุดนี้นะ เซตมันมีแค่สร้อยเสื้อกางเกงแล้วก็เท้านะครับ อันนี้แล้วแต่นะ ใครจะใส่เซต เซตใหม่เซตเก่าก็ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าอ่าถ้าเซตใหม่เนี่ยผมจำได้ว่ามันน่าจะเพิ่มโจมตีของดาบสองมือด้วย น่าจะแรงกว่าผมอีกนะอ่าแต่ผมกะเอาเบิ้ลไง จริงๆไม่ใช่อะไร มันมีของแค่นี้นะครับเออส่วนปีกนะครับ ผมใส่ปีก ซี สาม นะครับ ที่เป็นบวกสิบเอ็ด ได้มาจากเซิร์ฟ speed นะ ดังนั้นบอกก่อนของอันเนี้ยจริงๆมันจะมีแบบบวกสิบสาม ที่ดีกว่า แล้วก็แจกฟรีนะครับ ถ้าใครที่เก็บเลเวลในเซิร์ฟ speed อ่าถึงเกณฑ์ของมันนะครับ ดังนั้นไอ้บวกสิบเอ็ดเนี่ยมันเป็น basic ของชุดเก่าแล้วนะครับ อันใหม่จะบวกสิบสามนะครับ ดังนั้นใครที่ดูคลิปนี้แล้วนะครับ อยากจะได้ปีกคลาสสามเนี่ย แบบติดตัวแบบเนี้ยครับ ก็ไปเล่นตอนเซิร์ฟ speed นะ แต่ตอนนี้ speed ยังไม่มานะครับ ก็รอกันนิดนึงนะ เดี๋ยว speed กำลังจะมากันแล้วนะครับ อ่า แล้วก็ ต่างหูผมยังไม่ใส่นะ ม้วนนี่ก็เป็นของแจกเหมือนกันนะครับ ส่วนดาบนะครับ ดาบเนี่ยผมใส่ดาบอ่าสี่ร้อยนะ ดาบสี่ร้อยไม่ได้ drop จากบอสแมงมุมนะครับซึ่งมันก็ถ้าเป็นดาบสองมือเนี่ยมันจะมีหนึ่งรูถึงห้ารูใช่ไหมอ่าก็แล้วแต่งบของเพื่อนๆนะครับ ถ้าห้ารูเนี่ยผมจำราคาช่วงนี้ก็ ถ้าใครขายมันน่าจะสามสิบห้าสิบม่วงอ่ะเออแต่ไม่ค่อยมีใครไปเก็บมาขายประเด็น <laughs> นะครับ เพราะว่าอ่า ตั้งแต่ patch ที่มัน มันเป็น patch ช่วงหลังๆนะครับ มันไม่ค่อยมีใครเล่นของรูกันแล้วนะครับ แต่ทีนี้เนี่ยที่ผมใช้ดาบเล่มนี้นะครับ ก็เพราะว่ามันมีพลังต่อสู้นะครับ เพิ่มขึ้นมา คือปกติถ้าใครเล่น Surf Speed เนี่ยมันจะแถมดาบเล่มนี้มาให้ใช่ไหมครับ พวกไอตัวไอตัว Thunder Blade นะครับ แต่ Thunder Blade เนี่ยมันจะยังไม่มีค่า Combat Power นะครับ Combat Power มันจะมีตั้งแต่ดาบ บี เอ ดาบลูนะครับ ซึ่งอันนี้ก็อยู่ในเงื่อนไขของดาบลูนะครับ แล้วก็พวก Divine Weapon นะครับ ที่มันมีตัว Combat Power นะครับ ดังนั้นใครที่เป็น Magic สายประหยัดนะ เนี่ย ก็ไปหาดาบลูมาใส่ได้ จะเป็นดาบ มือเดียวหรือว่าดาบสองมือ อันนี้มีเหมือนกันหมดนะครับ Combat Power แล้วก็ พลังต่อสู้เนี่ยมันอยู่ที่ปริมาณของบวกนะครับ ยิ่งบวกเยอะพลังต่อสู้ก็จะยิ่งเยอะนะครับ มันทำให้คนที่เริ่มเล่นเนี่ยสามารถเริ่มเล่นสายที่เป็นดาบรูได้ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ ถ้าเรามีเรื่องของ option เป็น crit damage เป็นเบิ้ลเนี่ยมาจากพวกชุดเซตแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวเราเนี่ย ได้ประโยชน์มากยิ่งขึ้นนะครับ โอเค ในส่วนของ skill กันบ้างนะครับ ก่อน status นะ ผมพูดถึง skill ก่อนนะ ผมขอรัดนิดนึงนะครับ อ่า ตัวเนี้ยมันเป็นดาบสายดาบสองมือเนาะ เออเราก็อัพฝั่งแดงเนี่ยนะครับ skill มาร์สามเนี่ยฝั่งแดงก็อัพดาบสองมือไปได้เลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของดาบสองมือเนี่ย skill ขั้นที่สามของมันเนี่ยมันจะมีเพิ่ม double attack ด้วยนะฮะ ก็ ไม่ใช่ double attack ต้องพูดว่าเพิ่มโอกาส double นะครับ ก็ทำให้ตัวเราเนี่ยมีค่าเบิ้ลที่เยอะมากขึ้นนะครับ แล้วก็อัพเรื่อยเปื่อยเลยนะ ก็คืออัพเด้งเลือดนะครับ ค่ามอนได้เลือดนะครับ แล้วก็อัพพวก minimum กับ maximum damage นะครับ แล้วก็อันนี้นะครับ Absorb Life เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการดูดเลือดนะครับ ในรูปแบบของ อ่าเปอร์เซ็นต์ก็คือ มีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่เราจะฟื้นเลือดนะครับ ด้วย damage ของเรา แต่ว่ามันจะฟื้นน้อยนะ แต่พอมันตีรัวๆเนี่ยนะครับ มันก็จะฟื้นค่อนข้างที่จะดีเลยแหละนะครับ แล้วก็ up increase double damage นะครับ ที่เป็น rate นะครับ ก็จะมีอ่า double กับ ignore นะครับ เออ ignore ก็จะเป็นเจาะเกราะนะครับ ก็อัพอย่างละสิบเอ็ด ไปนะครับ มาพูดถึงสีฟ้าบ้างนะครับ สีฟ้าก็จะอัพเรื่องของอ่า asset success rate นะครับ ก็อันนี้อัพอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มาอัพในส่วนของ power slash นะครับ power slash ใครอัพไม่ได้อย่าเพิ่งงงนะ power slash เนี่ยเราจะอัพได้ก็ต่อเมื่อเรามี skill มันใช่ไหมครับ แต่มันจะอยู่ในดาบนะ ดาบมันก็จะเป็นดาบเขาเรียกว่าอะไร ดาบกวาดอ่ะ เออ มันคือ skill กวาดนะครับ มันจะ drop กับ มันจะใช้ได้กับสองดาบก็คือตัว เอ่อตึ๊ดๆขอคิดก่อนนะ ชื่อว่าอะไร อ่า ชื่อว่า Rune Blade เออ Rune Blade กับ Sword Dance นะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดนะ ขอ search ดูก่อนนะ อ่า Rune Blade มันจะมี rune Bastard กับ Rune Blade นะครับ Rune Blade คือดาบกวาดอันนี้นะครับ นี่นะต้องมีดาบเล่มนี้นะครับ มันถึงจะอัพได้นะเออแล้วก็ Sword Dance นะครับ Sword Dance จะเป็นดาบสีแดงๆหน่อยนะ อันนี้บอกก่อนนะเผื่อเดี๋ยวนี้ผมเห็นมือใหม่เล่นเยอะค่อนข้างเยอะเอา Sword Dance ไม่มีช่างแม่งนะครับ <laughs> เอา Rune Blade แล้วกันนะเออนะครับ ถ้าไม่ถือดาบเล่มนั้นมันจะอัพไม่ได้นะครับ ต้องถือก่อนนะอ่าก็อัพ power slash ไปนะครับ สิบ นะ มันเป็นทางผ่าน เพราะว่ามันจะผ่านตรงไปที่ตัว weapon mastery นะครับ มันก็จะทำให้เราสามารถอัพสกิลนี้ได้ด้วยนะครับ ต่อมานะครับ เราก็ต้องมาอัพตัวนี้เลยนะครับ Fire Slash Strengthener นะครับ ถามว่าอัพทำไม ตัวนี้จะเป็นอ่าสิ่งที่เราจะต้องอัพนะครับ ถ้าไม่อัพ เราจะไม่สามารถใช้สกิล Chaos Blade ได้นะครับ มันชื่อ Chaos Blade ใช่ไหมไอสกิลคัสไอสกิลมาสามนะครับ ที่มันเอาไว้หมุนๆ ขอขอดูชื่อสกิลอีกรอบกัน <laughs> อะไรวะ นี่ เออ Chaos Blade ถูกต้องนะครับ โอเค นะ ส่วนฝั่งเลือดแล้วแต่ใครจะอัพนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยจะอัพเลือดให้ Magic นะครับ เพราะว่า อ่า ข้อด้อยของ Magic ก็คือ Defense น้อยเลือดน้อยนะครับ ต้องมาอัพเลือดนะ โอเค เลือดเล็กเนี่ยผมอัพ สิบห้า นะครับ แล้วก็ Maximum Mana นะครับ อัพเป็นทางผ่านนะครับ ก็อัพ สิบ นะครับ เอ จี ไหนๆไม่ได้อัพครับ แล้วก็ เอ จี ของ Magic มันก็น้อยด้วย ผมเลยอัพ Maximum เอ จี ไปนะครับ ส่วนเลือดใหญ่ผมอัพเต็มนะครับ อันนี้เป็นท่า basic อยู่แล้วหลายอาชีพต้องอัพเต็มนะครับ ต่อมาสกิลสำคัญเลยครับ Magic จะมี สอง สายเนาะ มีอ่า Spiral Charge นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสกิลสำหรับดาบ สอง มือนะครับ ก็ตัวนี้เป็นดาบ สอง มือนะ ก็จะอัพ สกิลนี้จะเป็นตัว debuff นะครับ ก็คืออ่าเวลาที่เราทำการโจมตี monster นะครับ สาม ครั้งเนี่ยนะครับ มันจะทำการอ่าเขาเรียกว่าอะไร ปล่อยสกิลนะครับ อีก อีกสกิลหนึ่งเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็คือมันเป็น buff นั่นแหละนะ ก็หมุน สาม ที ปล่อยสกิลเพิ่มอีกทีหนึ่งนะครับ ก็อันนี้จะเป็น damage พิเศษนะครับ ก็ในเวอร์ชั่นนี้มันมีการปรับด้วยนะครับ ให้สกิลนี้มีผลที่แรงยิ่งขึ้นนะครับ อ่า ส่วนต่อมาตัว Spiral Charge ที่เป็น Mastery นะครับ อันนี้ก็ต้องอัพเหมือนกันนะ เพราะว่ามันเป็นการเพิ่มความเสียหายด้วยสกิลอีกเช่นกันนะครับ ก็ต้องอัพสองอันนี้นะครับ ส่วนใครเล่นสายดาบมือเดียวนะครับสองข้างนะครับ ก็ต้องมาอัพสกิลนี้นะ อ่า แต่ผมจะไม่พูดถึงนะครับ เพราะว่าตอนนี้เรามาเป็นดาบสองมือนะครับ ก็ผมจะอัพสุดประมาณนี้นะครับ ส่วนสายสีเขียวนะครับ ก็อัพ อ่า เพิ่ม อ่า ลดโอกาสความเสียหายของอาวุธนะครับ ก็อันนี้เป็นสกิล basic นะครับ เดี๋ยวนี้ใครๆจะมาอัพอันนี้กันเยอะ เพราะว่าไม่อยากซ่อมของบ่อยนะ ต่อมาก็อัพ อ่า auto mana auto เอช พี นะครับ แล้วก็อัพ Defense Increase นะครับ แล้วก็มาอัพ เอ จี อ่า Recovery นะครับ ใคร เอ จี เด้งไม่ทัน อันนี้สำคัญสุดนะครับ ก็ต้องอัพอันนี้ด้วยนะ ผมอัพ สิบแปด ผมว่ามือหนักไปหน่อยนะครับ จริงๆกะว่าจะอัพ สิบห้า มันน่าจะพอแล้วนะ เออ สิบแปด ผมว่ามือหนักไปนะ อย่ามาอัพตามผมนะ ผมว่า max สุด สิบห้า น่าจะพอนะครับ ส่วนต่อมานะครับ ก็จะเป็นป้องกันธาตุนะ ผมอัพเต็มนะครับ แล้วก็มาอัพ อ่า ตัวหลบนะครับ ใส่ชุดเกราะครบเพิ่มหลบนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น Armor Set Bonus ก็คือใส่ชุดครบนะครับ เพิ่ม อ่า Defense นะครับ เป็นทางผ่านเฉยๆนะ สอง skill นี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของ อ่า point ที่ต้องอัพเพิ่ม stat หรือ status นะครับ ก็อัพ energy ไปเต็มเลยนะครับ เต็ม สิบ นะครับ จริงๆกำลังกำลังคิดอยู่ว่าจะอัพส่วนที่เหลือดีไหมนะ แต่ผมคิดว่าอาจจะจำเป็นหรือไม่จำเป็นก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับ เอ จี ไอ ก็อัพ สิบ นะครับ แล้วก็ Strength อัพ สิบ เหมือนกันนะครับ ในส่วนของ skill rank ที่ เจ็ด กับ แปด นะ ผมอัพ Weapon Block นะครับ อันนี้ถือว่าเป็น skill ทีเด็ดนะครับ ก็คือกรณีที่ Magic นะครับ มันใส่อาวุธอะไรก็ตามเนี่ยนะครับ ขอเป็นอาวุธก็พอนะครับ มันจะเพิ่มโอกาสในการบล็อก อ่า บล็อกแบบ คือมันบล็อกไปเลยอ่ะ ก็คือเหมือน monster ตีเรามีดไปเลยนะครับ ก็อันนี้ถือว่าเป็น skill ที่เจ๋งดีนะครับ ต่อมา Steel Armor นะ ผมอัพเพื่อเอา อ่า Defense พื้นฐานเฉยๆนะครับ มันจะได้ติดตัวเหมือนกับเอ็นนี้นะครับ แล้วก็ อ่า ตัวปีกนะครับ ก็อันนี้อัพเหมือนกันนะครับ ใส่ปีกคลาสสาม เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวฟาร์มนะครับ ดังนั้นเราเราคงไม่ใช้ปีกคลาสสี่หรอกมั้ง <laughs> นะครับ ก็เลยอัพอย่างละสิบนะครับ เหลือ point อีกสิบไม่รู้อัพอะไรเก็บไว้ก่อนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นตัว skill มาสามนะครับ ส่วน status ทำไมถึงอัพแบบนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าไอ้ skill ตัวเขาเรียกว่าอะไร Spiral เอ้ยไม่ใช่ดิ ตัวเนี่ย Spiral Charge Mastery เนี่ยฮะ มันจะเป็น buff เนาะ ทีนี้เนี่ย buff อันนี้นะครับ มันจะเพิ่ม สอง ส่วนนะ ก็คือเพิ่มอ่าโบนัส Attack นะครับ กับโบนัส Defense นะครับ อ่า แต่ความแรงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ Strength นะครับ ถามว่า เอ๊ะทำไมขึ้นอยู่กับ Strength แล้วทำไมผมอัพ base Strength เนี่ยน้อยน้อยกว่า เอ จี ไอ อีกนะครับ ก็เพราะว่า อ่า เมื่อเทียบกันหมัดต่อหมัดในจำนวนที่เท่ากันแล้วเนี่ย อ่า การอัพ เอ จี ไอ มันจะได้ประโยชน์ในส่วนของค่า Attack Speed นะครับ ค่าความแม่นนะครับ แล้วก็ Magic Gladiator เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ถ้าเราอัพ เอ จี ไอ เนี่ย มันจะสามารถเพิ่มพลังต่อสู้ได้ แต่ว่าไม่เท่ากับ อ่า Strength นะครับ Strength เนี่ยจะเพิ่มพลังต่อสู้ที่เยอะกว่านะครับ แต่ว่าการที่อัพ เอ จี ไอ เนี่ยมันจะได้ Defense ด้วยนะครับ ได้ไวมือด้วย ผมก็เลยคิดว่าเราอัพ base เอ จี ไอ เนี่ยนะครับ ตัว Magic น่าจะมีประโยชน์กว่า Strength นะครับ อ่า แม้จะเป็นดาบสายสองมือเหมือนกันนะครับ อ่า ทีนี้ไอตัว อ่า Spiral Charge เนี่ยนะครับ มันก็ยังจะเพิ่มระยะของการโจมตี skill นะครับ เพิ่มอีกหนึ่ง หนึ่งช่องด้วยทำให้สายที่เป็นดาบสองมือเนี่ย มันทำให้เราเนี่ยตีไกลกว่าดาบมือเดียวนะครับ คือจะเห็นข้อดีมันเยอะมากเลยนะหนึ่งก็คือระยะโจมตีเนี่ยจะไกลกว่าดาบมือเดียวนะครับสอง skill buff ของเขาเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแค่ defense นะครับ มันเพิ่มทั้ง defense และ attack นะครับอ่าแต่ว่า status ที่เอามาคำนวณเนี่ยมันจะใช้ strength ในการคำนวณนะครับอ่ามันอาจจะดูแปลกๆนะที่อัพแบบนี้นะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเราจะไป test นะครับกับ monster ที่เรามองว่ามันเป็น basic ที่เราจะทดสอบนะครับอ่าส่วน Energy ผมอัพเอาไว้ให้ถือดาบเจ้า Rune Blade ได้ก็พอนะครับ เพราะว่าเราจะเอาอัพ skill ทางผ่าน แล้วก็ถ้ามีติดมือหน่อยเนี่ยก็ถือว่าโอเค ไม่ไม่แย่อะไรนะครับ ก็เดี๋ยวทดสอบกันไปที่ไหนดี เอาให้มันสมศักดิ์ศรีหน่อยก็ไปโอนเทโททัมนะครับ อ่า คือตอนที่มัน Renovo เนี่ย ผมมองว่าอาชีพไหนที่พอไปได้เนี่ย ที่ที่เก่ง อ่ะพูดอย่างนี้นะที่มันเก่งเนี่ยเราเราจะต้องไปโอนเทโททัมแล้วอยู่ให้มันรอดนะครับ เออดังนั้นผมคิดว่าเราต้องมา test ที่โอนเทโททัมกันนะไอ้ธาตุลมมันอยู่ตรงไหนวะ อันนี้เราเป็นธาตุดินธาตุดินตีดินธาตุดินต้องตีลมเฮ้ยธาตุดินชนะลมปะวะ <laughs> เดี๋ยวผมสับสนแป๊บนึงนะ ผมขอดูก่อน สับสนธาตุลมธาตุลมตีอะไรอะธาตุลมชนะน้ำเหรอธาตุลมต้องไปตีน้ำใช่ไหมอ้าวงงไอ้ธาตุดินต้องไปตีน้ำเหรอ ดินตีดินชนะทาง ชนะทาง น้ำแรง เดี๋ยวนะ ผมต้องไปตีลมสิเออธาตุดินชนะลมปะโถ อันนี้ลมหรืออะไร ทางนี้ ขออภัยเพิ่งตื่นแล้วมันจะมึนๆนิดนึง ดินไม่เอานะครับ เราไปลม อันนี้น้ำจำได้ว่าข้างฝั่งซ้ายจะเป็นน้ำ เออ เกิดอาการงงๆแล้ว เอ้ยแดงก็ไฟดิวะ เออ ต้องไปบลูนะ ไปบลู หรือว่าเข้ากลางวะ บลูจำได้ว่ามันเป็นธาตุมืด เนี่ยธาตุมืด เออ เอา <laughs> เอา <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะทดสอบไม่ได้ เออ โอเค ลืมพูด skill class สี่นะครับ โอเค คลาสสี่ต้องพูดว่าไอตัวนี้มันเลยข้อจำกัดนิดนึงก็คือว่ามันเลเวลเกิน แปดร้อยยี่สิบห้า นะครับ แปดร้อยยี่สิบห้า เนี่ยมันถือว่ามันเอาตัวรอดได้แล้วนะครับ เพราะว่าช่วง แป ดร้อย ยี่สิบห้า เนี่ยมันจะได้ skill นะครับในส่วนของตัวเนี่ย damage เขาเพิ่มนะครับ ก็ผมมองว่าใครที่เลเวลแปดร้อยขึ้นไปนะครับ ให้ไปเกาะคนอื่นนะ ให้มัน แปดร้อยยี่สิบห้า ให้ได้นะครับ damage เขาเนี่ยมันถือว่าเป็นการเพิ่มจำนวนของฮิต มากกว่าเดิมหนึ่ง หนึ่งหน่วยนะครับ มันถือว่ามีระยะนัยยะสำคัญมากๆเลยนะฮะ ดังนั้นใครที่ เล่นทุกตัวละครนะ ควรที่จะ แปดร้อยยี่สิบห้า เป็นต้นไป เราจะเห็นว่าคลาสสี่มันจะเก่งกว่าคลาสสามนะครับ มันจะตายหาเอา <laughs> มันอยู่ไหนวะไอ้ธาตุลมเนี่ย <laughs> ตัวนี้ก็อันนี้เจอแล้วเจอแล้วนี่นี่ธาตุลมนะครับ โอเค ผมจะใช้ Chaos Blade ให้ดูก่อนนะ ก่อนที่จะ buff นะครับ นี่ตีตีธรรมดา เอาไม่ใช่ <laughs> ผิด skill Chaos Blade อันนี้ <laughs> โอเค นี่คืออันนี้นะฮะ อ่า ตอนนี้โดนแรงนะครับ โดนแรงเพราะว่าเราไม่มี skill อ่า ตัว Spiral Charge นะครับ อ่า จะสังเกตว่า Defense ผม พันเจ็ดร้อย นะครับ โจมตีผมพันเดียวนะ อ่า เดี๋ยวดู damage มัน อ่า ผมจะยังอ่อนอ่อนดอยมากนะครับ อ่า ทีนี้ถ้าเรา อ่า ใช้ buff นะครับ อ่า buff ก่อน สังเกตนะ damage หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็ defense พันเจ็ดร้อย นะ มันเพิ่มเป็นเท่าไหร่ ป้าบ damage สองพันสามร้อย นะครับ defense จาก พันเจ็ดร้อย เป็น อ่า พันเก้าร้อย นะครับ ถือว่าเยอะขึ้นมาพอสมควรเลยนะครับ แล้วทีนี้ใช้ skill ดู ป้าบนะครับ โห ถือว่าแรงมาก <laughs> นะครับ มันแรง คือมันแรงตรง skill เสริมของมันนะครับ ที่เราตีสามครั้งนะครับ มันจะเปิด อ่า skill เพิ่มนะครับ อ่า damage มันจะเพิ่มนะครับ ดังนั้น อ่า คนที่อัพไวนะครับ จะได้เปรียบตรงที่ว่ายิ่งเราอัพไวนะครับ เราจะยิ่ง อ่า ทำ จำนวนฮิตได้มากนะครับ แล้วพอฮิตมันสาม มันสามทีเนี่ย มันจะปล่อย skill เสริมขึ้นมานะครับ เป็น skill buff นะครับ ก็ถือว่าแรงพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปหาหลุมใหญ่เข้ากันก่อนนะ อ่า มีคนไหมนอ ถ้าหลุมใหญ่เต็มขอ ขอทดสอบด้วยหลุมเล็กนะครับ ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย นะครับ ตัวนี้ของมีแค่นี้นะ ไม่มีหูไม่มีม้านะครับ นี่เอาหลุมนี้ก็พอ อ่า ผมเปิดบอทเลยนะ ดู damage นะครับ ถือว่ารุนแรง ดาบนี้ไม่ได้มีอะไรเลยนะ ดาบเปล่าๆนะครับ เออ ดู damage นะครับ ตรงกลางเลย ตรงกลางเลย เข้าไปตรงกลางได้ นี่หลุม หลุมเล็กแน่เลยว่ะ มีไม่กี่ตัวนะครับ อ่า หลุมเล็กก็หลุมเล็กนะครับ อ่า สังเกตว่าแรงมากๆนะครับ แล้วยิ่งใส่เซตแบบผมเนี่ย เบิ้ลเยอะมากนะครับ ดูเปอร์เซ็นต์การเบิ้ลก่อน นะครับ เบิ้ลตอนนี้ โอ้โห เยอะที่สุดนะครับ ใน อ่า option ที่เป็น rate นะครับ ก็คือ สามสิบสาม หน่วยนะครับ อ่า Excellent Damage Rate เนี่ย แค่ สิบห้า นะครับ แล้วก็ Crit Damage Rate เนี่ย แค่ สิบ เองนะครับ ผมถือว่าผมเบิ้ลเยอะมากนะฮะ อืมมีโอกาส double นะฮะ มอนเกิดไม่ทันนะ ถือว่าดุ ถามใจผมเนี่ยว่าพี่ครับ พี่คิดว่า Magic เก่งกว่าเดิมเท่าไหร่ คือ Knight อ่ะผมกล้าพูดได้เลยว่าแม่งเก่งกว่าเดิมประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ น่ะเออแต่ Magic เนี่ย คือทีแรกมันจะเก่งอยู่แล้วนะ แต่พอมันมี option นี้ขึ้นมาเนี่ยมันผมให้เท่ากับ Knight เลยนะมันเก่งประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยนะเออแล้วอย่าลืมนะอันนี้เป็นชุด Ancient นะครับถ้าเราใส่ชุด บี เอ เนี่ยอ่าเรื่องของความถึกมันจะถึกกว่านี้นะครับอ่า อ่าถ้าหากว่า ในอุดมคติผมนะใครที่เล่น Magic เป็นตัวหลักนะผมแนะนำว่าให้ทำชุดอะไรก็ได้ที่ defense มันเยอะๆนะครับก็แต่ก่อนเนี่ยคนที่เขาทำชุด defense เยอะๆเนี่ย มัน มันมันจะมีทางเลือกแค่ไม่กี่ทางเลือกไม่ใส่ชุดที่เป็น Mastery Set เนี่ยเขาก็จะใส่ชุดอ่าชุดชุดรูกันนะครับชุดรูนี้เห็นน้อยมากนะครับไม่ค่อยมีใครใส่นะแต่ผมมองว่า Magic เนี่ยคนที่ลง quest กับผมประจำนะครับเขาจะบ่นว่าบางทีเขาจะตายนะครับเพราะว่า defense มันน้อยนะครับปัจจุบันถ้าใครที่เล่น Magic นะครับมาสายเร็วเนี่ยมันก็จะทำให้ defense ของเขาเยอะขึ้นนะครับผมว่าแค่นี้เอาตัวรอดได้แล้วนะครับ อ่า แต่ Magic แต่ก่อนไม่ใช่ไม่เก่งนะมันเก่งด้วยด้วย damage เดี๋ยวนี้ damage มันสุดมากนะครับ มันสุดมากอ่าเดี๋ยวผมเปลี่ยนของนิดนึงนะเปลี่ยนของไปใส่ของที่มาจาก แนวโกนิดนึงนะครับเอ้ยไม่ใช่แนวโกแนว speed นิดนึงนะครับเผื่อจะได้รู้ว่าเฮ้ยของจากแนว speed ใส่แล้วมันเป็นยังไงนะฮะ อ่าแต่ดาบผมขอ คงไว้เป็นเล่มเดิมนะครับเพราะว่าผมคิดว่าเพื่อนๆหาได้อยู่แล้วถ้า off แบบนี้มีโชคแบบนี้นะครับสิบม่วงไม่เกินนี้นะครับสิบม่วงไม่เกินนี้เพื่อนๆได้อยู่แล้วนะ อ่าส่วนแหวนกับสร้อยนี้ใส่คาไว้อ่ะผมถอดให้ก็ได้อ่ะ มันจะได้แบบว่าไม่ขี้โกงนะครับไอแหวนนี้ผมขอใส่ไว้เถอะ <laughs> นะครับ อ่าอันนี้ก็คือของที่มาจากเซิร์ฟ speed นะดู defense defense จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่า อ่ามันเขาเรียกว่าอะไร มันเป็นบวกสิบห้านะครับ เผลอๆดูสบายกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ defense เราเยอะขึ้น นะครับ อ่าแล้วก็ถ้า defense ภาพรวมเนี่ยมันจะมีเบิ้ลสามนะครับนี่อ่ะเบิ้ลก็จะเป็น op หลักนะครับแต่ว่า crit damage rate เนี่ยจะเป็น option หลักนะครับ อันนี้ชุดแจกนะครับที่มาจากเซิร์ฟ speed นะผมว่าใช้ได้เลยนะครับ เนี่ยแค่นี้ผมว่าก็โหดแล้วนะ อ่า ให้ดูสักแป๊บหนึ่ง ส่วน Ancient Set เนี่ยนะครับ จริงๆราคามันไม่แพงเลยนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สามารถเก็บเพชรซื้อนะครับ หรือว่าจะซื้อเงินจริงก็ได้นะครับ จริงๆราคาไม่เท่าไหร่เอง นะ สองสามร้อยก็ซื้อได้แล้วครับ สำคัญที่ดาบนะเพื่อนๆไปหาดาบให้ได้นะครับ ก็ไม่รู้มีใครขายไหม เออ <laughs> เดี๋ยวผมขอ search กันนะ Bard Brace Brass อ่า Bard Brace โอเค โอ้ ราคา over มาก เอ้ย ไม่ over อันนี้บวกสิบเอ็ดนะครับ บวกสิบเอ็ด ห้ารูนะครับ เพราะว่ารูเนี่ย top แล้วนะครับ สังเกตนะ บวกสิบเอ็ดเนี่ย damage เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของผม บวกเก้า ห้า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เออ ถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีเลยนะ อันนี้ นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าใครเล่นจริงจังเนี่ย ทำบวกสิบสาม ห้ารูให้ได้นะครับ แล้วก็ไปใส่ซีดเอา ผมว่าเป็นดาบที่ โคตรแรงอ่ะ เออ หรือจะใครจะใส่ดาบ บี เอ ที่เป็นดาบสองมือก็ได้นะ แล้วอัพขั้นไปเรื่อยๆนะครับ magic ได้เปรียบมากนะ หลายอาชีพนี้ต้องใส่ดาบ ต้องใส่อาวุธสองข้างอ่ะ แต่ magic ใส่แค่ข้างเดียวนะครับ ส่วนความเก่งใครถามว่าระหว่างดาบสองมือ นะครับ กับดาบมือเดียวสองข้าง อันไหนจะเก่งกว่ากันนะครับ อันนี้ผมตอบไม่ได้จริงๆนะ เออ ว่าปลายทางเป็นยังไง แต่ว่ายุคก่อนเนี่ย ก่อนมารีโนโวเนี่ย ผม ผมยังไงผมก็เชียร์ดาบสอง ดาบหนึ่งมือสองข้างนะครับ อันนี้จะเก่งกว่านะครับ แต่ทีนี้เนี่ยด้วยระยะของ skill นะครับ ด้วย อ่า stat พื้นฐานเนี่ย ผมมองว่า ผมไม่กล้าพูดว่าผมไม่ได้ไปทางนั้นจริงๆนะครับ อ่า แต่ว่าถ้า เริ่มต้นเนี่ย สักเลเวลแปดร้อยอย่างเงี้ย แปดร้อยไม่เกินเก้าร้อยนะครับ แล้วของมีเท่านี้จริงๆเนี่ย ผมคิดว่าดาบสองมือเนี่ยจะได้เปรียบกว่านะครับ ด้วย status ที่เอื้ออำนวยแล้วก็ skill ที่มัน เอื้อไปในทางสายดาบสองมือมากกว่านะครับ ถ้าเลเวลไม่เกินเก้าร้อยนะ ผมว่า ตัวฟาร์มเนี่ยทำแบบนี้น่าจะ สามารถเอาตัวรอดเก็บเพชรเก็บอะไรได้แล้วนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับสำหรับ magic อย่าลืมนะมันยังขาดหลายอย่างอีกนะ ที่มันใส่แล้วมันจะเก่งขึ้นนะครับ แต่ว่าแค่นี้มันก็เอาตัวรอดสบายๆแล้วนะครับ อ่า ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่เล่นง่ายเลยนะครับ ใครถามผมว่ายุคนี้ต้องเล่นไววิอยู่ไหม ผมมองว่าให้มาเล่น magic แบบนี้ก็ได้แล้วนะ เล่นอาชีพที่เราชอบได้แล้วนะครับ เพราะว่ามันปรับให้มีความเก่งมากขึ้นแล้วนะ เออ นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิดีโอ Magic Gladiator นะครับ แล้วก็ขอประชาสัมพันธ์นิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆผู้เล่นมิวนะ ใครที่อยากได้ข้อมูลนะครับสำหรับการอัพ Status การอัพ การบิวสายต่างๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่เว็บไซต์ขออภัย <laughs> นะครับ เปิดไอ้นี่ค้างไว้นะครับ สามารถเข้ามาที่ มิวนะครับอ่า หมายถึงว่าช่องอื่นนะ ไม่ใช่ช่องผมนะ อันนี้ก็เป็นช่องของเจโปนะครับ ประชาสัมพันธ์ให้เจโปนิดนึง พอดีว่าเมจิกผมก็ลอกเจโปมาประมาณหนึ่งนะครับ เจโปเนี่ยเขาจะทำคลิปเกี่ยวกับอาชีพต่างๆนะครับ แล้วก็พวก guild war นะครับ แล้วก็ war ธาตุนะครับ อ่า ต้องขออภัยผมอาจจะไม่ใช่สาย war นะ อาจจะไปร่วมได้บางครั้งนะครับ แต่เจโปเขาเป็นสายนี้โดยเฉพาะนะครับ แล้วก็เรื่องของการอัพอ่า stat นะครับ แนวทางการบิวตัวละครนะครับ เจโปทำไกด์เรียบร้อยแบบกระชับกระชับนะครับ ใครชอบดูแบบเร็วๆนะครับ ก็ กด pause ดูในช่องเจเจโปได้นะครับ ส่วนของผมเนี่ยจะเน้นโมนะครับ ก็เลยพูดเยอะนิดนึงนะครับ ก็ประชาสัมพันธ์ประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้เพื่อนๆเล่นเกมอย่างสนุกนะครับ เซิร์ฟนี้เซิร์ฟแท้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์ในส่วนของดาวน์โหลดไว้ให้นะครับ ใครอยากเล่น Mu เซิร์ฟแท้นะครับ สนับสนุนเซิร์ฟลิขสิทธิ์ก็จัดที่เซิร์ฟนี้ได้เลยนะครับ เราเล่นเซิร์ฟ No อาร์ ทู นะครับ ก็จะเป็นเซิร์ฟที่คนไทยเล่นเยอะที่สุดนะครับ วิดีโอนี้ลากันไปก่อน พบกันวิดีโอหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ